โอเค แหมสวัสดีครับ เดี๋ยวที่หน้ามาต่อครับ ผมทำอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับ 1 คือร้านกาแฟครับ 2 คือโรงเรียนสอนศิลปะ และ 3 ที่กำลัง จะจดทะเบียนก็คือทำออฟฟิศออกแบบแล้วก็ก่อสร้างครับ วันจันทร์ถึงวัน เสาร์เนี่ยร้านกาแฟตอนนี้ผมให้แฟนผมเป็นคนทำแทนในช่วงที่ผมปั่นงานก่อสร้างด้วยครับ ก็เลยกลายเป็นว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ผมจะต้องไปลุยงานแบบงานก่อสร้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่โควิดมันระบาดหนักๆอะครับ คืองานมันหายหมดเลยครับ
ตามไป
อ้าวทำไมเงียบกันนะเด็ก
สวัสดีค่ะ
ๆตั้งใจเกินไป
สวัสดีครับ วัยรุ่น
แม่ผมอยู่คนเดียว แล้วคราวเนี้ย ก็เลยตัดสินใจว่าเอาไงดีว่าระหว่าง พาแม่ไปอยู่นครปฐมเพราะตอนนั้นผมทำงานออฟฟิศอยู่ที่นครปฐม ปรากฏว่าแม่ก็ไม่อยากไป อีกอย่างคือสังคมที่เขาเคยอยู่กับสังคมที่เราอยู่มันไม่สะดวก ผมก็เลยตัดสินใจว่างั้นโอเคงั้นเดี๋ยวผมกลับบ้านดีกว่า ไป ลาวกับเพื่อน เพื่อนชวนไปทำเหมืองแร่ที่ลาว แล้วก็เจ๊งครับ
นี่ดูเรื่อง มหาลัยเหมืองแร่มาก่อนเลย
เปล่าเปล่าครับ ตอนนั้นนี่คือแบบจังหวะชีวิตครับ
เออ
คือแบบตอนนั้นเราช่วยที่บ้านใช้หนี้ด้วยแล้วเรารู้สึกว่า
เออเออ
เฮ้ยแม่งมันเป็นหนทางที่เราได้เงินไวและเงินเร็วที่สุด แต่กลับกลายเป็นว่าเราไม่มีความรู้ในเรื่องนั้น แล้วเราเอาเงินไปลง พอไปลงปุ๊บเราเจ๊ง
อืม
เราโทษใครไม่ได้ครับ
อืม
มันก็เลยกลับมากลายเป็นว่า หลังจากเนี้ยถ้าเราจะทำอะไรอ่ะเราต้องรู้ลึกรู้จริงในเรื่องนั้นๆ
อืม
ถ้ามันพลาดเพราะความรู้จริงของเราก็ช่างมันครับป้ายเป็นคนดูครับตอนจริงๆอ่ะแผนอ่ะฝั่งเนี้ยมันจะเป็นร้านกาแฟครับ แต่ว่าจังหวะชีวิตมันเปลี่ยน
เออ
ผมก็เลยมาเปิดออฟฟิศก่อน แล้วร้านกาแฟเดี๋ยวค่อยตามมาทีหลัง
คราวนี้เรากลับมาบ้านแล้วเนี่ย สิ่งแรกเรามาปุ๊บเราเริ่มทำอะไรก่อน
อันดับแรกตอนนั้นยังเคว้งเก็บเงินไม่ได้สักแป๊บหนึ่งก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราเปิดร้านน้ำ เพราะว่าทีแรกได้ตั้งใจว่าจะทำเป็นร้านกาแฟ เพราะว่าแม่เปิดร้านข้าว แล้วคราวนี้ก็ลูกค้าก็ถามอยากกินน้ำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจอ่ะโอเคซุ้มน้ำเล็กๆเป็นสมูทตี้ หลังจากเป็นสมูทตี้สักพักหนึ่งเฮ้ย มันมีเงินอยู่30,000ผมก็เลยเอามาลองทำร้าน ร้าน เป็นร้านน้ำดีกว่า ยังอย่าเรียกว่าร้านกาแฟดีกว่าตอนนั้นยังไม่ได้เรียกว่าร้านกาแฟ เอามาทำด้วยงบไม่เกิน30,000 บาท แล้วจังหวะตอนนั้น ผมเอาเรื่องนี้ไปเขียนในพันทิปแล้วก็เลยกลายเป็นว่าคนเอาไปแชร์กันเยอะว่าเฮ้ยเนี่ยมันทำร้านด้วยเงินไม่เกิน
อืม
30,000 บาทซึ่งตอนนั้นมันทำได้จริงๆเพราะว่าผมเอาแรงผม
อืม
ไปลงทำค่อนข้างเยอะ
อืม
อันไหนทำไม่ได้ก็จ้างเขาก็เลยกลับกลายเป็นว่าคนเข้ามา พอคนเข้ามาเนี่ยเขาถามเรื่องกาแฟกันเยอะขึ้นเยอะขึ้น ผมก็เลยแบบเอาไงดีว่าตังก็ไม่มี สุดท้ายแล้วมีโทรศัพท์ปริศนาครับโทรมา สวัสดีค่ะคุณเป็นลูกค้าชั้นดีของกรุงศรีออโต้ตอนนี้เรามีสินเชื่อให้คุณในวงเงิน 100,000 บาทผมก็เลยบอกว่าโอเคครับผมบอกเลยนะครับเป็นหนี้เนี่ยโคตรไว
อืม
เอารถไปเข้าไฟแนนซ์ครับ ได้เงินมา100,000ผมก็เลยเอาไปซื้อเครื่องชงกาแฟตัวเนี้ยตัวแรกตอนนี้ยังอยู่นะครับตัวเนี้ย ผมบอกเลยว่าตัวนี้นี่ 47,000 เฉพาะตัวเครื่อง คือถ้าตอนนั้นมีคนแนะนำเนี่ยผมจะไม่ซื้อตัวนี้เพราะราคามันสูง
มาแล้วครับ
ลืมบอกอาจารย์อีกอย่างหนึ่งคือตอนทำร้านนะครับ ผม มีโอกาสไปแข่ง คือตอนนั้นอ่ะที่ตัดสินใจไปแข่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ เราได้ไปเจอคนที่เขาคืออันดับ 10% 10% ของในวงการกาแฟอย่างเงี้ยเนาะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเชี่ยมันขนาดนี้เลยเหรอวะ แล้วคราวนี้พี่คน
เนาะยังแกเล่าร้อน
อ๋อได้ครับพี่คนที่สอนผมอะครับ
สั่งเลย ไม่รอละ
เขาเป็นกรรมการตัดสินด้วยตอนนั้นผมไม่มีตังค์
อืม
เขาขึ้นเชียงใหม่ลงกรุงเทพเขาแวะมาสอนตอนช่วงหัวค่ำ
อืม
ตอนนั้นรูปแบบร้านกาแฟผมเลยเปลี่ยนเลย
อืม
เปลี่ยนเป็นยังไง
เปลี่ยนเป็นแบบเราไปโฟกัสที่เมล็ดแทน
อืม
เราเลยทำความเข้าใจกับตัววัตถุดิบเยอะขึ้นแหล่งปลูกอะไรพวกนี้ฮะเอากาแฟรากบุญไหม
อยากให้กินอะไรเออจัดมาเลย
คั่วอ่อนเทพเสด็จ
ลาบบุญนี่คือเป็นเทพเสด็จใช่ไหม
เทพเสด็จหมดเลยครับเป็น single origin หมดเลย
โอ เค Eagle Origin
ใช่ครับ ส่วนมากลูกค้าไม่ค่อยรู้หรอกเพราะว่าเขาก็ไม่อยากรู้เหมือนกัน เขารู้ว่าเขาชอบไม่ชอบแค่นั้น
พอ
พอแต่ถ้าเป็นลูกค้าที่เขาสนใจเรื่องกาแฟเขาจะถามเยอะขึ้นพอถามเยอะขึ้นผมก็จะตอบ แล้วผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าอย่าเอาลูกค้ามาเป็นแฟนเป็นเมียนะฮะ
เป็นเมียอ่า
เพราะว่าสิทธิ์หลายๆอย่างของเราจะถูกจำกัดลงนะก็อย่างทุกวันนี้งานก่อสร้างจะเบิกอะไรผมต้องส่งสลิปไปในไลน์เพื่อทำบัญชี
เคารพเมียเนี่ยแล้วฟังเมียเจริญเชื่อกู
ถ้าไม่นับช่วงโควิดก่อนหน้านี้จะมีเม็ดอย่างช่วงนี้เป็น
เดี๋ยวแป๊บนึง
Coffee Fest ใช่ไหมฮะผมจะรู้จักพี่ๆทางแต่ละโซนเนาะคืออาจจะไม่ได้ที่หนึ่งอาจจะไม่ได้เม็ดที่ได้ที่หนึ่ง
หันก็หันมาอยู่ที่เครื่องดื่มดิ
แต่อย่างน้อยๆคือ1 ใน 10ที่จะมาให้ลูกค้าช่วงก่อนปีใหม่เพราะฉะนั้นเขาจะแบ่งกันเนาะผมได้มาโลนึงเงี้ยเพราะฉะนั้นลูกค้าประจำจะต้องจองเลยเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเดี๋ยวพี่มากินเดี๋ยวมากินผม
เรียกบัญชี มันมีทางเออ
ไม่มีอะ 2-3 วันหมดแล้ว อุ้ยตอนที่ผมทำร้านกาแฟใหม่ๆผมทำ drip ครับร้านผมชื่อลากบุญ Drip Coffee แล้วคราวนี้ผมว่า ผมต้องเอาเม็ดที่แบบเจ๋งๆดีๆมาขายกลายเป็นว่าลูกค้าท้องถิ่นบอกกาแฟห่าอะไรว่าแม่งจืดชิบหาย
กาแฟอะไรไม่รู้
อืม
เปรี้ยวด้วยทำไมมันไม่ขมเลยใช่ไหม
โอ้โหผมนี่โดนด่าแบบ ยับเลยอ่ะ
อืม
การโดนด่านี่มาถูกทางแล้ว
ได้ไม่เหมือนได้
อาจารย์ผมเดินสายกาแฟผมได้คัดเลือกไปแข่งด้วยนะอันเนี้ยตอนนั้นเขาคัด20 คนทั่วภาคเหนือ มันไปเจอการวางยาของการวางเครื่องบดปรับเบอร์บดของคนก่อนหน้านี้ด้วย
จริงดิ
จริงโหอาจารย์โจมันไม่เหมือนการแข่ง
โหไอ้เหี้ยเหมือนหนังเลยว่ะ
อย่างที่เราทำอะไรหลายๆอย่างแบบเนี้ย เรา ถ้าย้อนกลับไปถึงตอนเรียนว่าเอ้ยเราเอาความรู้หรือว่าเราเอาประสบการณ์อะไรที่ได้จากการเรียนมาใช้กับการทำงานของเราบ้าง
ทุกวันนี้นะครับผมว่าความรู้ที่ได้จากการเรียนคณะสถาปัตย์เนี่ยผมเอามาใช้ในทุกงานที่ผมทำในปัจจุบันเลยถ้าให้ย้อนกลับไปจนถึงออฟฟิศเนี่ย ผมทำรูปจาก ผมทำรูปใน Shutterstock
อืม
ผมเอางานแบบพิมพ์เขียวเนี่ยมาต่อยอดทำเป็น background และขายเนี่ยผมก็เลยมองว่าเฮ้ยการที่เราได้โปรแกรม Illustrator Photoshop ตัดต่อพวกนี้เราเอามาต่อยอดแล้วเอารูปขายในเว็บมันก็ได้เงินเป็น passive income มา พอมาร้านกาแฟปุ๊บข้อได้เปรียบของเราคือเรื่องของงานดีไซน์มันมีโรงจอดรถที่อยู่ข้างร้านแฟนผมนะครับ ขนาด2เมตรคูณ5เมตร
อืม
ผมก็เลยแบบคนอื่นอาจจะมองว่ามันขายไม่ได้
อืม
แต่ผมเฮ้ยญี่ปุ่นแม่งทำได้เพราะฉะนั้น
อืม
เถินอ่ะมันจะต้องมีร้านกาแฟที่เป็นสไตล์มินิมอลไม่ใช่มินิมอลแค่รูปแบบอย่างเดียว มินิมอลตั้งแต่ รูปแบบขนาดร้านไปจนถึงรายได้ไม่ใช่ฮะ
อืม
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันไปถึงจุด new high ได้ยังไง ร้านนี้กลับกลายเป็นว่ายอดขายเยอะกว่าร้านตอนที่ผมอยู่ข้างนอกเพราะว่ามันสามารถทำ
อืม
loop ในการขายได้ถี่กว่าก็คือหลานผมเนี่ยติดโทรศัพท์
อืม
และคราวนี้ก็เลยบอกมาเดี๋ยวจะสอนวาดรูป
อืม
พอสอนวาดรูปผมเอางานของหลานเนี่ยไปโพสต์ในเพจเถินซิตี้
อืม
โพสต์เล่นๆไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำโรงเรียนศิลปะอะไรหรอกครับกลับกลายเป็นว่ามีผู้ปกครองสนใจเยอะขึ้นว่าเนี่ยอยากเอาลูกมาเรียนเพราะว่าไม่อยากให้ลูกติดโทรศัพท์
อืม
พอมาเป็นคอร์สที่2เนี่ยผมตัดสินใจเช่าบ้านหลังนี้ครับ เอามาทำเป็นโรงเรียนศิลปะด้วยนั่นมันก็เลยต้องมานั่งคิดว่างั้นเราจะทำคอร์ส
อืม
ยังไงก็เลยต้องย้อนกลับไปถึงตอน สมัยเรียนสถาปัตย์แล้วตอนที่อยู่ออฟฟิศนครปฐม
อืม
ออฟฟิศเนี้ยเสาร์อาทิตย์เป็นโรงเรียนสอนศิลปะที่ชื่อว่าต้นศิลป์
อืม
วันจันทร์ถึงศุกร์เป็นออฟฟิศสถาปนิก
อืม
นั่นหมายความว่าเฮ้ยการที่เราจะทำงานเต็ดไปพร้อมๆกับ สอนศิลปะมันทำได้ หรือร้านกาแฟมันก็ทำได้
เราก็แบ่งเวลาให้ครอบครัวได้ด้วย
3 โมงผมปิดร้านใช่ไหมครับผมต้องมาเลี้ยงลูกจนถึง6
เออ เออ
โมง6 โมงเสร็จผมก็ต้องมานั่งทำงานถาปัดจนถึง3
อืม
ทุ่มแล้วผมก็ กลับไปเล่นเกมนอนละ มากครับมากๆเลย ตั้งแต่โควิดเข้ามาเนี่ยงานถาปัด จากที่เคยทำอยู่เนี่ยครับ
อืม
มันหล่นหายไปหมดเลยช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เรามีการโฟกัสกับร้านกาแฟเยอะมาก
อืม คือตัวหลักที่ทำให้เราอยู่ได้ก็คือร้านกาแฟ
ใช่ครับ อย่างร้านใหญ่ๆเขาจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะแต่ของผมอ่ะเป็นร้านเล็กๆที่ผมจัดการคนเดียวมันจะไม่ค่อยมีผลอะไรมากเท่าไหร่
เออผมว่าอย่างโจ้เนี่ยมันเหมือนจะเป็น ต้นแบบเนาะของ เด็กรุ่นใหม่ๆเลยที่ อยากเรียนจบแล้วกลับมาอยู่บ้านมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
สิ่งแรกที่จะทำให้เรากลับบ้านได้คือใจก่อนครับใจมันต้องอยากกลับมาก่อนเดี๋ยวมันจะไปหาหนทางของการกลับมาเอง เนี่ยฉันเป็นหนี้ฉันกลับบ้านไม่ได้ แต่ว่าเราก็ต้องหารายได้จากหลายๆทางเพื่อมา support คืออย่าให้คำว่าเป็นหนี้อ่ะมันมาเป็นอุปสรรคในการกลับมาอยู่บ้าน แต่พอกลับมาแล้วอ่ะเราจะเริ่มรู้เองว่าเราจะทำอะไรถ้ามาอยู่สักพักหนึ่งมันจะเห็นช่องทางของมันอย่างถามว่าทุกวันนี้ผมรู้ไหมว่าผมจะสอนศิลปะผมไม่รู้เลย
อืม
มันเป็นแค่จังหวะของช่วงเวลา ต้องกระจายความเสี่ยงด้วย
อืม
ถ้ากลับมาอยู่บ้านนี่คือจะพึ่งพาแต่อาชีพเดียวไม่ได้ <laughs> ผมผ่าน
ราคาจับต้องได้
อย่าง specialty อ่ะผมขาย7-80อ่ะ กินแก้วเดียววันเดียวอ่ะแต่พี่เราลิ้นพูดตรงๆกับลูกค้านะรสชาติมัน drop กว่า taste note บางตัวมันหาย แต่พี่ได้กินในราคา40 บาทแม่งกินวัน 2-3 แก้ว
ส่วนใหญ่เป็นคนทำงานหรือเป็นคนค้าขาย
ใช่ครับส่วนมากเป็นคนทำงานครับตัวที่ทำให้อยู่รอดได้ไม่ใช่กาแฟครับ
อืม
มันคือพวกเมนูที่ผมเอามา adapt เพิ่มคือมัทฉะปั่นบราวนี่
เออ
พวกบราวนี่ทั้งหลายที่มันเกิดจากการที่บราวนี่มันเหลือ
เออ
เอาจริงทีแรกมันเกิดจากการเหลือของบราวนี่ครับ
มีลูกแล้วอะไรที่คิดว่าวิถีชีวิตมันเริ่มปรับไปมั้ย
ความทะเยอทะยานอ่ะ
มันเยอะหรือมันน้อยลง
เมื่อก่อนมันเยอะขึ้น
เยอะขึ้น
ก่อนที่จะมีแฟนเนี่ยผมก็คุยไปเรื่อยเปื่อยอาจารย์แบบ
คือเจ้าชู้ว่างั้น
ไม่ก็น่าจะมีไอดอลอยู่อะครับ
อ๋ออาจารย์โจใช่ไหม
อาจารย์ท็อปเนี่ยแหละ
มึงจะบอกให้บอกอักษรย่อมา
เออมันก้งก้งก้งเลยอะ
อ่าแล้วพอมีลูกแล้วอะอะไรปรับอีก
พอมีลูกแล้วอ่ะผมมีความรู้สึกว่า ความเป็นแบบ
มาเป็นอาจารย์โจแทน
รักครอบครัว
คือไม่ได้อยากให้เขาเป็นแบบที่เราต้องการแต่ว่าเราอยากจะเหมือนเตรียมความพร้อมบางอย่างในวันที่เขารู้สึกว่าเขาอาจจะมีโอกาสไปที่ไหนสักที่และเราพร้อมที่จะแบบ
support
support เขาแต่ไม่ได้กำหนดว่าเขาจะต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
อ่ะผมพยายามมากขึ้นก็คงเป็นแม่ด้วยแล้วก็ครอบครัวด้วยเพราะว่าอย่างน้อยๆเราอยู่นี่อ่ะ
อืม
เราได้ดูแลแม่ด้วยตอนเย็นอ่ะพาหลานไปหาแม่ที่บ้านสวนใช่ไหมฮะอ่ะ
อืม
และวันปกติวันสอนอย่างเงี้ยแม่ก็แวะมาหาหลานอย่างเงี้ยผมรู้ว่า feel เนี้ยถ้าผมไปอยู่ในเมืองมันจะไม่มีเลยถึงแม้ว่าอยู่ในเมืองอ่ะเงินผมอาจจะได้เยอะกว่านี้ก็ได้
อืม
passion ผมตอนนี้น่าจะเป็นลูกผมนะครับ
อืม
ผมว่าคนที่เริ่มมีลูกช่วงแรกอ่ะมันเป็นแบบนี้กันแทบทุกคนนะครับ คือมันเหนื่อยนะบางครั้งทำงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ยมันเหนื่อยครับ แต่พอเราแบบกลับไปบ้านเล่นกับลูกแล้วเออมันก็มีแรง คือผมเจอคำถามนี้มาเยอะมากตอนกลับมาอยู่บ้านเนี่ยครับบางครั้งพ่อแม่คนอื่นที่เขามีลูกแล้วเขาอยากให้ไม่อยากให้ลูกเรียนสถาปัตย์พูดงี้ดีกว่า เด็กเนี่ยผมเชื่อเด็กทุกคนมีไฟแน่นอนในคณะที่ตัวเองอยากเรียนไม่ว่าจบไปแม่งจะทำงานในออฟฟิศหรือทำงานหน้าไซต์อะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ถ้าผมจะตอบผู้ปกครองนะผมไม่ตอบเด็กแล้วตอนเนี้ยเด็กยังไง มันชอบมันลุยแน่นอน
อยากไปแน่
อืม
เพราะข้อมูลเดี๋ยวนี้มันหาได้เยอะแต่ถ้าจะบอกผู้ปกครองนะ
อืม
ผมจะบอกว่าปล่อยให้ลูกเรียนในสิ่งที่ตัวเองอยากเรียนเถอะครับ
อืม
ทุกวิชาชีพอ่ะมันมีคนที่เขาประสบความสำเร็จเยอะ
ทั้งนั้นแหละใช่ไหม
ทั้งนั้นใช่
ไม่ว่าจะไปทางไหนอ่ะ
ต่อให้ไม่ได้เป็นสถาปนิกมันก็สามารถไปเป็นอย่างอื่นได้เช่นดารา